สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเลือดมุซันเนี่ยซึ่งเป็นระบบใหม่ไม่นานมานี้เองนะครับก็ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะคิดว่าเออเลือดมุซันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า หรือว่ามันสามารถทำให้เราได้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไอเดียของคุณอาร์ตนี่นะก็เขาก็ทำในส่วนของการปลดล็อกนะในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของรูปแบบที่สี่นะคือพลังแฝงเนาะก็คือตอนนี้นะทำไปแล้วนะปลดหนึ่งขั้นนะซึ่งได้พลังโจมตีมาค่อนข้างเยอะนะเนี่ยก็โจมตีจาก สี่สิบ นะเมื่อกี้เนี่ยเป็น หกสิบ นะซึ่งได้ในส่วนของพลังโจมตีเยอะมากนะและพลังชีวิตเนี่ยสามสิบเนี่ยนะเป็น สี่สิบ นะนะโหนะซึ่งนะก็จะได้ สี่สิบ นะยิ่งทำให้ถึกขึ้นนะในส่วนนี้นะแล้วก็ได้ความเสียหายโจมตีปกติแถวหน้าอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะว่าคานาโอะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สุดๆไปเลยนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับเลือดมุซันเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแต่ละขั้นเนี่ยก็จะได้ในส่วนของพลังจู่โจมนะ แล้วก็เลือดนะครับเนี่ยเลือดตรงนี้นะอีกสี่แสนเห็นไหมฮะพลังจู่โจมก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ความเร็วอีกหกสิบสามนั่นเองนะครับแล้วก็ได้พลังตรงนี้นะเราก็สามารถปลดล็อกไปอีกนะอีกระดับหนึ่งได้นะในส่วนนี้นั่นเองนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันใช้ของค่อนข้างเยอะนะในส่วนนี้ก็จะใช้ในส่วนของสิบดาวสองตัวนะครับแล้วก็เลือดมุซันนะหนึ่งแสนอันนะเยอะมากๆนะกว่าที่จะได้แต่ละอันนะเยอะมากคุณอาร์ตเขาเติมนะเติมมาแล้วก็มาจัดเต็มในส่วนตรงนี้นะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับผมต้องการที่จะทำในส่วนของรูนคานาโอะนะก็คือให้ได้ Attack เนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสุ่มนะไปสุ่มกันก่อนนะก่อนที่จะมาดูเต็มๆนะในส่วนตรงนี้นะก็จะมาสุ่มในส่วนของรูนนะอยากที่จะได้รูนแบบออฟดีๆหน่อยนะให้ให้คุณอาร์ตเขานะนะครับก็จะมามาสุ่มรูนให้คานาโอะนะหวังว่านะสิบห้าก้อนนี้นะสิบห้าอันนี้เนี่ยน่าจะมี Attack เพื่อเพิ่มโจมตีของของคานาโอะแล้วก็ความเสียหายทักษะเพื่อจะตีแรงไปอีกนะมาสักอันหนึ่งนะมาสักอันหนึ่งนะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันครับขอแค่อย่างเดียวนะเพราะว่าห้าอันเนี่ยมันโอเคแล้วนะเหลือแค่ก้อนเดียวนะที่อยากที่จะได้ออฟดีๆนะเอามาดูอันแรกนะนี่นะอันแรกเลยนะ ไม่ดีนะทำลายเกาะแต่ก็โอเคอยู่นะนะแต่ยังไม่อยากยังไม่ต้องการอันนี้นะนี่อันสองมานะ ก็ยังไม่ดีนะยังไม่มีในส่วนของพลังโจมตีนะแล้วก็ยังไม่มีความเสียหายทักษะนะ อืมก็ข้ามไปก่อนเลยนะอันที่สองนะอันที่สามนะ โอ้โหนะ สามชิ้นนี่ถ้าบอกว่าเป็นเกลือก็คือแบบถ้าไม่เปิดตัวก็คือเกลือนะ นะอยากได้ออฟโจมตีนะครับแล้วก็ออฟในส่วนของความเสียหายทักษะมาด้วยกันนะ อ่ะการโจมตีมาแล้วนะ ความแม่นยำก็ดีนะ ถ้าหาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้พลังโจมตีอีก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็อันนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะ ขอแบบสุ่มแบบอันนี้ไม่ขอให้มันสุ่มไปเลยนะ อีก สิบเอ็ด อันนะ อันนี้การโจมตีนะ อืมนะไม่ยังไม่ดีพอนะ อันนี้ก็ยังไม่ดีนะ โจมตีโอเคนะ critical โอเคนะครับ อืม มันไม่ได้เท่าเสียทักษะนะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ อืม ไม่ได้นะครับ อีกสี่อันนะ ไม่ได้เลยนะ อีกสาม ก็ไม่ได้นะ อีกหนึ่ง อืม ไม่ได้นะ นะ โอ้ ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าผมหลุดหลุดอะไรไปไหมนะ ว่าอะไรดีนะ มันจะมีอันนึงนะ ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ อันเนี้ยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมนะ ผมต้องการเปอร์เซ็นต์โจมตี แต่มันดันไม่ให้อ่ะ เนี่ยแม่นยำน่าจะอันนี้น่าจะดีกว่านะ ดีดีดีอยู่นะอันนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไปเปลี่ยนนะ ต้องไปเปลี่ยนนะ น่าจะมีอันนี้อันอันเดียวอันเดียวนะ แต่อันนี้ skill ก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะ ความแม่นยำมันเพิ่ม attack นะ นี่ฮะเป็นสองร้อยเห็นไหมฮะ เอ้ยไม่ใช่เป็นสองล้านนะ สองล้านเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ความแม่นยำมันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อืม เพิ่มความแม่นยำอีกนิดนึงนะ ก็จะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะแรงอีกนะ เดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีนึงนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีนะ ตรงส่วนนี้นะ นะฮะ รีตรงนี้เราให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะ damage ในส่วนของคานาโอะนะว่าในส่วนของคานาโอะนี่นะ มี damage ที่เป็นยังไงนะ ในส่วนนี้นะ อ่ะ เรามาดู เรามารีก่อนเลยนะ เราจะได้ในส่วนค่ารีก็คือ หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยนะ อ่ะ รีมาก่อนนะ รีมาก่อนนะครับ ก็นะ อ่า พลังโจมตีเนี่ยก็จะได้ประมาณแปด แปด แปดล้าน เอ้ย หนึ่งล้านแปดเนาะ หนึ่งล้านแปดนะครับ หนึ่งล้านแปด แล้วก็ อ่า เลือดนะ ก็คือในส่วนนี้คือ เก้าล้านสามนะครับ แล้วก็ความเร็วนะ ก็คือ อ่า หนึ่งพั แปดร้อยยี่สิบหก นะอ่ะเรามาดู damage ก่อนที่เราจะทำในส่วนของเลือดมุซันก่อนนะครับว่า damage ของคานาโอะเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ อ่าประมาณหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งพันล้านนะ หนึ่งพันล้านนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าหากว่าเดี๋ยวผมลองอีกทีแล้วกันนะประมาณประมาณไหนช่วงช่วงช่วงไหนนะอ่าเรามาดูก่อนนะครับว่าเหมือนกับตอนนี้คือพันล้านนะพันล้านเป็นหลักนะครับในตอนนี้ อ่าประมาณเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยล้านถึงพันล้านแล้วกันนะตอนนี้นะผมลอง test สองสองครั้งแล้วกันนะแล้วเราลองมาในส่วนของทำนะในส่วนของทำในส่วนของเลือดมุซันดูนะครับอ่าผมก็จะกดอัปเดต max เลยนะกดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสามสิบนะครับ อ่าเราจะเพิ่มโจมตีก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มไปนะพลังโจมตีนะแล้วก็เลือดเนี่ย ที่เห็นไปคือสี่แสนมั้งผมจำไม่ผิดนะสองแสนเนาะสองแสนประมาณสองแสนสี่แสนเนี่ยผมต้องดูนะ ประมาณสี่แสนนะจากศูนย์นะทำให้ความถึกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะนี่สี่แสนนะเพื่อนๆดูนะเกือบห้าแสนนะครับแล้วความเร็วนะความเร็วเนี่ยนะนี่นะ อีกหกสิบสามนะ เนี่ยเลือดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะเลือดจะเพิ่มขึ้นมา เยอะพอสมควรนะไม่ไม่เยอะมากนะก็ เยอะพอสมควรนะคือเก้าล้านแปดเนาะจากเก้าล้านสามนะครับแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยก็ล้านแปดนะล้านแปดแต่มันมีเศษนิดๆหน่อยๆนะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่ะความเร็วนะความเร็วก็เพิ่มมาอีกหกสิบสามนะครับ แล้วก็นะสิ่งสำคัญเนี่ยตอนนี้จะเห็นได้ว่านะยังไม่ทำในส่วนของตรงนี้นะก็เนี่ยแต่มันจะเพิ่ม Attack แบบก้าวกระโดดเลยนะครับเนี่ยครับ ก็คือเก้าล้าน เก้าล้านแปดเนาะเลือดเก้าล้านแปดนะครับแล้วก็ พลังโจมตีเนี่ยก็คือหนึ่งล้านแปดประมาณนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าเรา ปลดล็อกหนึ่งขั้นนี่นะเราก็จะได้นะนี่เราปลดล็อกหนึ่งขั้นแล้วเนี่ยพลังโจมตีจากหนึ่งล้านแปดนะครับก็จะเป็นสองล้านกว่านะครับแล้วก็เลือดนะที่เป็นประมาณเก้าล้านแปดเนี่ยก็จะเป็นสิบล้านนะเนี่ยโหนะก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับทั้ง พลังโจมตีแล้วก็เลือดนะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะเรามาดูนะว่าพลังโจมตีเนี่ยจากช่วงนะประมาณเก้า เก้าร้อยล้านนะถึง อ่า หนึ่งพัน ล้านนี่นะ จะได้ประมาณไหนนะครับถ้าหากว่าเราตีพลังโจมตีเนี่ยประมาณสองล้านเนี่ยจะมีพลังโจมพลังพลังเอ้ยพลังโจมตี damage ขนาดไหนนะเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ จากเท่าไหร่ฮะจาก หนึ่งพัน ล้านล้านนี่เนื้อเพิ่มมาอีก สองร้อย ล้านนะ เพิ่มอีก สองร้อย ล้าน โอ้โหนะแรงขึ้นอีกนะทำให้ความแรงของคานาโอะแรงขึ้นแบบมากๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะประมาณเอ่อพันหนึ่งร้อยล้านถึงอ่าหนึ่งพันสองร้อยล้านนะโอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะก็ถือว่าคุ้มค่านะทั้งได้ความถึกแล้วความแรงนะครับ เนี่ยขออีกทีนะ ก่อนจบ อี พี นี้ไปนะ นี่ฮะ พันสองร้อยล้านนะแรงมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาตีบอสให้เพื่อนๆดูนะ ว่าตีบอสได้รุนแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวมามาดูกันนะเพราะว่ายังเหลือการตีบอสในส่วนของลุยนะแล้วก็การตีบอสในส่วนของอ่าเสาหลักนะเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตีให้ครบนะทั้งสองตัวนะแล้วก็มาดูกันนะว่า damage ที่ทำได้เท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูกันครับเดี๋ยวครั้งหน้านะ อี พี หน้าเนี่ยเรามาดูกันโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ